สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้า เช้าวันที่ 10 เดือน 9 ครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าครับ พามาหาเลาะป่าครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศฝนตกรินจักหน่อย อากาศครึ้มๆ ครับ พาพี่น้องไปหาเลาะป่าชมธรรมชาติจักหน่อยมื้อนี้ ไปเบิ่งเห็ด โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับ เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดปลวก เห็ดปลวกครับ โอ้ เอาได้บ่พี่น้อง นี่ เห็ดปลวกนะครับ โอ้ กำลังงามเลย เราต้องเอามีดหรือว่าเสียมเสาะมันนะครับพี่น้อง นะครับ เข้ามาคราวเดียว เข้ามาประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องครับ พอได้เก็บอยู่ เอาไปเบิ่งกันต่อครับ ครับพี่น้องครับ สิพาไปเบิ่งหม่องเก่าหม่องเห็ดเผิ้งนะพี่น้อง มันสิมีคือเก่าบ่พี่น้องวะ มันคือบ่เห็นเนาะพี่น้อง มีบ่น้อยเนาะ แม่มึงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันนี้ดูบัดนี้ มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งซอยกัน <laughs> อุ้ย มึงดูพี่น้องเอ้ย แม่ง เก็บมันเน่า อุ้ย คนบ่มาเห็นมัน พี่น้องเอ้ย มึงดู เดี๋ยวมันเน่าถิ่มพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ ได้อยู่พี่น้อง บ่ทันเน่าปานใด <laughs> บ่ทันเน่า บ่ทันเน่า เอาได้อยู่ โอ้ย เสียดาย เก็บมันเฒ่าถิ่มเนาะ เก็บมันบ่มีคนมาเห็นเนาะพี่น้องเอ้ย ท้องยังดีๆ อยู่ครับ สามดอกบักใหญ่เธอเลย เอ้ย อีพ่ออีแม่กูเว้ย แม่ง นี่ครับว่าพี่น้อง บ่เคยผิดหวังครับ มายามใดนี่ มายามใดบ่เคยผิดหวังเลย ข้างใต้นี่บ่พี่น้อง มันโตมีหัวหลังๆ อยู่น้ำ โอ้ย ดอกนี้ครับ โอ้ย เน่าแล้วซุมหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพีย เน่าถิ่มแล้ว ปอดอะ เน่าแล้ว ได้สามดอกครับ บ่เคยผิดหวัง มายามใด ปูเพิ่นที่ดีอยู่นี่ เพียดอกหนึ่ง เน่าแล้วนี่ก็ได้ เฮ้ย มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เอาละครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องครับ เบิ่ง เห็ดหยังบาดนี่ โอ้ย เปื่อย เปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ครับ เลื่อนมาเห็นยังบ่ เบิ่งดูพี่น้อง เขามาข้าวเดียว เบิ่งดู เห็ดออกมื้อนี้ คนเต็มป่าเลยครับมื้อนี้ เห็ดอีหยัง มันหลีอยู่สิก็มีตัวนี้ เห็ดเผิ้งอัน อิหยังเพิ่นเอิ้น เห็ดเผิ้งอัน ข้าวก่ำบ่ พี่น้อง พอได้เก็บอยู่ครับ แต่คนนี่มืดฟ้าเลย คนหลายครับ เอา ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ นี่มันพี่น้องเบิ่ง จัง ว่าไงได้จุ่มเหมือนอยู่นี่ มีดอกหนึ่ง น้องว่าเป็นยังไง อยู่ซ้อนกันเลยครับ งามบ่พี่น้อง เผิ้งกันเดียวกันแล้วครับเนี่ย นี่ดอกงามๆ เลย หมานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ หมานคือเก่า มาเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากมาเก็บเห็ด เห็ดออกคักแล้วมื้อนี้ ซุมหนึ่งทั้งกี่เฒ่าทั้งกี่บ่เฒ่า เอาไปเบิ่งกันต่อครับ อีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้ว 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 อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ เลย สวยบ่พี่น้อง แต่ดอกงามๆ นี่บ่ นี่เห็ดหยังนี่ โอ้ นี่มีเห็ดหน้างัว โอ้ มีดอกงามครับพี่น้องครับ เทิงสิเฒ่าแล้ว อยากมาบ่ทันพี่น้อง คนขึ้นเทิงหมด อันนี้อยู่ข้างล่าง เอาไปเบิ่งกันอีกครับ อีกแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องดู ดู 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 โอ้ บ่นี่ เพียดอกหนึ่ง โอ้ย อันนี้เน่าพี่น้อง เน่าเคยเฮ็ดเสีย ดู อืด เกือบเป็นเถา <laughs> พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ครับ สะอ่อนดีแล้ว ดอกหนึ่งเน่าซ้ำ นี่ออกแต่หลายมื้อแล้วเด้พี่น้อง สองสามมื้อแล้ว มาบ่ทัน เออ บ่สัตว์เน่าที่เมิดนี่ เสียเมิดนี่ล่ะ เออ ก็สะอ่อนนะพี่น้องเนาะ เอา ไปเบิ่งกันต่อครับ เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ บ่สังเกตบ่เห็นนะครับนี่ ใบไม้ครับ สีคือกันครับบ่ ดู สีอันเดียวกันเลย <laughs> คันว่าสังเกตคักๆบ่เห็นเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้แต่เห็ดแซ่บเด้อมื้อนี้ เห็ดเผิ่งแซ่บๆมื้อนี้ โอ้ย ใกล้เตรียมตาแล้วพี่น้อง อยู่ข้างทางครับ คนมองข้าม คนมองข้ามเด้อนี่ อย่ามองข้ามเด้อ ข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งกันอีกครับ แม่มอยู่พี่น้องครับ เห็ดหยังนี่ผมจะว่า ดำปึ๊ดสีเดียวกันเลย เห็ดถ่านครับพี่น้องเบิ่ง ดู ทันได้เฒ่าเด้ ดอกใหญ่ซื่อ เอาไปเบิ่งกันต่อครับ ครับพี่น้องครับ นี่เห็ดอันหนึ่ง อันนี้ก็กินได้นะครับนี่ ตระกูลเห็ดเผิ่งกินได้หมด มันสีเป็นตาย้านซื่อๆ คันเห็นเก็บเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้อ แกงแซ่บครับ บ่นะ เป็นปืดเป็นปืดอยู่ มันคือกินได้หมด เห็ดเผิ่ง พี่น้อง กินได้หมดเด้อ เอาเลยเด้อครับ บ่ได้เบื่อ บ่เบื่อเห็ดซุมนี่ เอาได้ หลายพี่น้องคุณ เอาครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สรุปผลงานวันที่ 10 กันยา 2568 ครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง เต็มตาใหญ่เก่า ดู มีแต่เห็ดเผิ่งกับเห็ดถ่านแน่ เต็มตาเนี่ย เอาแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะไปไม้ใด ติดตามเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ